ทักทายทุกท่านนะครับ ดวงชะตาในเดือนเมษายน สองห้าหกแปด และในครั้งนี้จะเป็นของชาวลัคนาราศีธนู นะ ต้องบอกก่อนเลยว่าชาวลัคนาราศีธนูในเดือนเมษายนนั้นเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงก่อนที่ดาวใหญ่ๆจะย้ายจริงๆในช่วงเดือนพฤษภาคม แต่เมษายนก็เป็นดวงที่ชาวลัคนาราศีธนูเริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเจน หนึ่งถึงห้า คุณจะมีโชคดีในเรื่องของการเงิน มีอินคัมพิเศษเข้ามา มีรายรับพิเศษจะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องที่ดินที่ทางอสังหาริมทรัพย์ยวดยานพาหนะ อาจจะได้เป็นเจ้าของอาจจะได้ซื้อหรือว่าได้อะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณได้เป็นกรรมสิทธิ์ หนึ่งถึงห้า ถือเป็นช่วงจังหวะแห่งความโชคดีในเรื่องของการเงิน หกถึงสิบ ความรัก happy สดใสสบายใจขึ้น สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า จะมีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ติดต่องานมีความสำเร็จในทุกช่องทาง มีการเริ่มต้นใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ หรือมีไอเดียใหม่ๆ ซึ่งนำเงินนำทองมาให้กับคุณได้อย่างมากมาย สิบหกถึงยี่สิบ ความรักก็ happy สดใส มีโอกาสได้ทำบุญสุนทาน มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ถึง สามสิบ ช่วงนี้ happy ทั้งในเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องของการเงิน ดูไปแล้วในช่วงเดือนเมษายนชาวลัคนาราศีธนูนั้นมีความ happy ในหลายๆด้านหลายๆประการด้วยกัน ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนศุภะโคจรไปอยู่ในตำแหน่งมหาอุด นั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสมีความโชคดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน คุณจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก คุณจะเป็นคนที่มีความสำเร็จเป็นที่น่าเชื่อถือของคนรอบข้าง ดาวศุกร์ยังได้ตำแหน่งมหาอุด อยู่ร่วมกับดาวราหูมี นะครับเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น จะมีสิ่งที่ดีเข้ามาในวงงาน แล้วก็จะไปหยิบจับทำอะไรก็ตามมักจะมีคนคอยให้การสนับสนุนอยู่ตลอด สิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงเมษายนตรงนี้คือพยายามอย่าไปวุ่นวายกับเรื่องของคนอื่น ปัญหาของใครใครก็แก้ไปนะครับ ชาวธนูอย่าไปริอ่านไป สารแหน่ไปช่วยเขานู่นนี่นั่นนะครับ เรื่องใดที่ไม่ใช่เรื่องของตน พยายามอย่าไปยุ่ง อย่าไปคิดว่าเราเห็นแก่ตัวนะครับ พยายามอย่าเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องดีที่สุด นะ แล้วคุณก็จะ happy แล้วคุณก็จะสบายใจด้วย นี่คือชาวลัคนาราศีธนู อีกอย่างหนึ่งนะครับ ดาวอังคารเล็งลัคนาราศีธนูอยู่ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม แต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดเรื่องของปากเสียง พยายามอย่าพยายามอย่าอารมณ์ร้อนกับคนรักคู่ครองนะครับ เพราะดาวอังคารเล็งรักเนี่ยบางทีก็หงุดหงิดจุกจิกได้ง่าย ในเรื่องของความรักแล้วคนที่มีคู่อยู่แล้วความสัมพันธ์ยังไปได้ดี คนโสดมีโอกาสพบรักต่างวัย มีคนมาชอบพอมาถูกใจกัน นะหรือมีใครที่อยากจะมาคบหามาสนิทสนมกับเราแบบไม่เปิดเผยก็มีความเป็นไปได้เพราะดาวอังคารที่เล็งลัคนาอยู่นอกจากมาจากเรือนปุตตะแล้วยังมาจากเรือนวินาศด้วยคำว่าวินาศนั้นก็หมายความว่าสิ่งลี้ลับสิ่งที่ไม่เปิดเผยอาจจะอยากมีใครพยายามที่อยากจะเข้ามารู้จักชอบพอกับคุณก็มีความเป็นไปได้หรืออีกนัยหนึ่งจะหมายถึงมีคนที่มี เจ้าของหรือเขาอยู่ในช่วงระหว่างจะเลิกไม่เลิกกับแฟนเขาแล้วเขามาชอบเราก็มีความเป็นไปได้ฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูดูให้ดีก็แล้วกันสุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันด้วยดีในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นดูดวงดี บาย ที วี บาย Today หรือในทุกๆช่องทางของซินแสหมิงทุกโซเชียลของซินแสหมิงเลยขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านโชคดีคิดสิ่งใดประการใดขอให้สำเร็จดังใจทุกประการไปก่อนสวัสดีครับ